กะสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับเนาะพื้นศรีสะเกษนะครับมื้อนี้นะครับมีกระเป๋านะครับ ใส่ไก่ต่อนะครับ มารีวิวให้เบิ่งนะครับเนาะ ข้างหน้าก่อนนะครับเนาะข้างหน้านะครับ อ่าข้างหน้าเป็นแบบนี้เปิดได้นะครับ สิมีซิปนะครับมีซิป มีซิป ซิปอันนึงนะครับข้างหน้า ซิปนะครับ นี่นะครับ ปั๊บแล้วก็ ปิดนะครับ เพื่อหยังนะครับ เพื่อหยังนะครับเนาะข้างหน้าสิมีหม้องเปิดหม้องปิดนี่เพื่อปิดหัวไก่บ่ให้ไก่โผล่หัวออกมาขันตอนเราปักบ่วงเนาะครับเนาะ เพราะว่าถ้าแม่นกรณีเรารับค้อนนะครับเราปักบ่วงแล้วไก่ออกมาขัน ไก่ป่า มันสิมาหาหาเราก่อนเลยครับเพราะว่าเราสิปักบ่วงบ่ทันนะครับ ที่เขาปิดนี่ไว้เพราะว่าบ่ให้หัวไก่เราออกมาขันนะครับ ต่อไปเนาะเนาะ หม้องเสียบลักไก่ ลักไก่นะครับ เสียบลักไก่ อันนี้ลักนะครับ ลักก็มีขายนะครับเนาะสนใจสอบถามได้นะครับ นะครับลักไก่ประมาณนี้เนาะครับ ลักไก่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ฝั่งนี้นะครับ ก็สิเป็น หม้องใส่ของนะครับ สิเป็นช่องเก็บของนะครับ ผมเพิ่มตีนตุ๊กแกเป็นสามจุดเนาะครับที่แรกที่มีจุดกลางจุดเดียวนะครับอัปเดตขึ้นมาคือเพิ่มให้เป็นสามจุดนะครับ ปิดก็สิได้สนิท แกะยากนะครับนะ หูออกก็สิน้อยลงเนาะครับ ใส่เงินใส่โทรศัพท์ใส่บ่วงดักทางได้นะครับเสือกขาไก่ นะครับใส่ของมีค่าก็ได้นะครับใส่ต่อใส่หยังได้หมดเลยนะครับเนาะผมอัปเดตให้นะครับ ส่วนด้านในนะครับ ด้านในกระเป๋านะครับ จะเปิดให้เบิ่ง มีสิบโหดมาจนถึงผีเลยนะครับเนาะ ด้านในสิประมาณนี้นะครับคือจะมีหูลม ทั้งข้างล่าง ข้างล่างทั้งข้างทั้งข้างก็จะเป็นของฝั่งใส่ลักไก่เนาะครับเนาะ ข้างล่างก็เจาะนะครับ เจาะให้นะครับ ให้ระบายให้ลมออกได้ดีนะครับแต่ฝั่งที่บ่เจาะคือฝั่งเก็บของนะครับเพราะว่า เราใส่ไว้ใส่ในการเก็บของมีพิจารณานะครับแต่ก่อนนะครับ ผม ผมใส่ตีนตุ๊กแกอันเดียวนะครับหูมันเปิดสองฝั่ง พี่ๆคนที่ซื้อไปบางคนมันก็บอกว่าให้อัปเดตให้เพิ่มตีนตุ๊กแกเป็นสามจุดนะครับผมก็เลยได้เพิ่มให้นะครับแต่ราคาเก่านะครับเนาะ สองร้อยห้าสิบรวมส่งคือเก่าก็มีประมาณสามลายนะครับ ตัวนี้ลายหนึ่ง นะสามลายนะครับถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ตอนนี้นะครับตอนนี้มีสามลายนะครับแต่ว่า อีกบ่จักมื้ออาจสิมีหลายลายกว่านี้นะครับแต่ก็สอบถามเข้ามาก่อนนะครับถ้าแม่นทางเฟซก็สิได้ส่งรูปให้นะทางเฟซผมก็สิได้ส่งรูปส่งรายละเอียดให้นะครับมันสิได้ง่ายนะครับเนาะ นะครับ ไก่นะครับก็ใส่ได้ตั้งแต่ ก็คือเอาง่ายๆครับบ่เกินประมาณโลห้าก็บ่บ่เกินโลห้าใส่ได้นะครับ ไก่เจ็ดขีดแปดขีดเก้าขีด โลหนึ่งโลหน่อยๆใส่ได้หมดนะครับบ่แน่นบ่อึดอัดนะครับไก่ผมโลโลโลหน่อยๆก็ใส่ได้นะครับเดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวผมสิใส่ตัวนี้ให้เบิ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวใส่ตัวนี้ให้เบิ่งนะครับโลหน่อยๆโลหนึ่งโลหน่อยๆนะครับไก่ต่อปีที่แล้วนะครับคูณสองกำลังสิเต็มนะครับเดี๋ยวสิปีนี้สิได้เอาออกต่ออยู่ ถ้าบ่มีพี่ๆน้าๆคนไหนสนใจซื้อไปก่อนนะครับเนาะ <laughs> ถ้าซื้อก็แถมตัวแม่ให้นะครับเพราะไก่ตัวนี้บ่เคยผสมพันธุ์จักเทื่อนะครับ ขึ้นคอน แล้วก็ลงเล่นดินแน่นะครับพร้อมต่อเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวใส่ให้เบิ่ง เปิดเปิดจังซี่ก่อนเนาะบ่ต้องเปิดสุดเนาะครับส่วนมากผมสิบ่เปิดสุดผมสิเหลือไว้หน่อยนึงนะครับ เหลือไว้หน่อยนึงผมจะเอาหัวไก่เข้าก่อนนะครับเอาหัวไก่เข้าเข้าก่อน ผมจะเอาหัวไก่เข้าก่อนนะครับ อ่า พอเอาเข้าแล้วเราก็มือมือจับฝั่งนี้ไว้นะครับ เราค่อยหูดซิปมานะครับ อ่าหางไก่ก็สิออกมาจั่งซี้ ตรงนี้ก็เป็นหม้องหัวไก่ออกนะครับว่าเราสิให้ไก่โผล่หัวบ่นะครับนี่ หัวไก่ ปกติก็ปิดไว้ครับบ่ให้ไก่มัน มันขันได้นะครับแต่มันก็ขันได้บางเทื่อมันก็ขันขันขันในกระเป๋าได้นะครับ มันหาวแห้งๆนะครับไก่มันหาวแห้งๆนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับมีพี่ๆว่าใส่ไก่ให้เบิ่งแหน่นะครับก็ใส่ให้เบิ่งเลย บ่แน่นนะครับเหลืออีกหลายอู้เหลืออีกหลาย นะครับ บีบเหลืออีกหลายเลยนะครับ ไก่บ่แน่น ไก่แม่ถ้าแม่นใส่บางเทื่อมันสิหลุดออกทางนี้เด้อครับถ้าแม่นเราใส่ไก่แม่ก็ระวังแหน่ตรงนี้มันสิมักหลุดออกทางทางเราทางทางหางมันสิมัก งอโตหลุดออกมาหรือว่าไก่ตัวที่น้อยๆแหน่นะครับ ตอนเปิดก็เปิดจั่งซี้นะครับ ไก่ก็โผล่หัวออกมา นี่ครับประมาณนี้นะครับ นะครับคร่าวๆนะครับกระเป๋าใส่ไก่ต่อกับประมาณนี้นะครับผมก็มาเสริมการอัปเดต เรื่องเพิ่มตีนตุ๊กแกให้นะครับลายตอนนี้มีอยู่สามลายนะครับเนาะถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ เชือกขาไก่ก็มีเนาะครับ อ่า นะครับอันนี้คือเชือกขาไก่นะครับ ผมก็ต่อ นี่เชือกไก่กระต่อประมาณนี้ หัว ประมาณนี้ เชือกนะครับเป็นมูลี่นะครับเนาะเป็นมูลี่ขนาดสองมิลนะครับ สีน้ำตาลแก่นะครับ นะครับเส้นละ นะครับเส้นละหกสิบห้าบาทถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ยาวครับ เกือบเมตร เมตรหนึ่งได้ครับเมตรหนึ่ง ยาว ครับ ฝากเชือกไว้นำกับลักไก่นะครับก็มีโป้พร้อมเชือกพร้อมลักนะครับ เดี๋ยวสิออกมาจัดโป้บ่วงไก่ให้อยู่นะครับตอนนี้ก็ ทยอยเฮ็ด ต่อไปเอ็นไว้อยู่นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาจัดโป้ให้นะครับราคา ไปกันได้นะครับเนาะ กะ คลิปนี้นะครับบ่วงศรีสะเกษนะครับกะลาพี่พีนานาไปพร้อมกระเป๋าใส่ไก่ต่อใบงามๆนะครับเนาะ ถ้าสนใจก็สอบถามมาทางเฟซ ชัวร์สุดครับแต่ทางไลน์ผมกับบางคนก็แอดได้บางคนก็แอดบ่ได้ก็ต้องขอโทษนะครับเนาะ กะอย่าเอาเบอร์ผมไปเป็น ไอ ดี ไลน์เด้อเพราะว่ามันมีคนอื่นเอาเบอร์ผมไปเฮ็ดเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ กะแอดเป็นเอาถ้าแม่นที่เอาเบอร์ผมแอดให้แอดในช่องเบอร์โทรนะครับมันจะมีค้นหาด้วยเบอร์โทรและค้นหาด้วย ไอ ดี นะครับเนาะให้ค้นหาด้วยเบอร์โทรเอาเบอร์ผมกรอกลง ถ้าเป็น ไอ ดี ผมผมลง ไอ ดี ไปอยู่นะครับสมศักดิ์สองศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับเนาะ หรือว่าเฟซเดี๋ยวผมจะลงลิงก์เฟซลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับค่อยกดเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมสิลง ใน ลาซาด้า ใน Shopee ไว้ให้กรณีคนที่บ่เล่นเฟซเล่นไลน์นะครับหรือเคยสั่งของทาง ลาซาด้า หรือว่า Shopee กดเข้าไปสั่งได้เลยเดี๋ยวผมสิ ลงกระเป๋าไว้ให้นะครับ อ่าคลิปนี้ก็ลาพี่ๆนานาไปพร้อมกระเป๋าไก่ต่อแค่นี้นะครับสวัสดีครับ